สนุกได้อัจฉริยะด้วยจากแบรนด์จูเนียร์ยิม ตอนลาวาภูเขาไฟในบ้าน วันนี้มาพบกับกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพทางสมองจากแบรนด์จูเนียร์ยิมและหนูดีกันนะคะ กิจกรรมนี้เราได้รับแรงบันดาลใจจากอัจฉริยะระดับโลกอาร์คิมิดิส ผู้ค้นพบเรื่องแรงลอยตัว จนทำให้เรารู้ว่าทำไมของถึงลอยน้ำได้นะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ผ่านการทำลาวาภูเขาไฟกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้มีน้ำมันมะพร้าว ขวดน้ำ สีผสมอาหาร และเม็ดฟู่ค่ะ มาลงมือทำระเบิดลาวากันเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยสีผสมอาหาร แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ มาดูกันสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โห น้ำมันลอยได้ค่ะ
ทำไมน้ำมันมันลอยอ่ะ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าเราลองเอาน้ำมันกับน้ำมาชั่งน้ำหนักดูจะพบว่าน้ำมันเบากว่าน้ำ ในกรณีที่มีปริมาตรเท่ากัน ของที่มีน้ำหนักเบากว่าจะลอย และของที่มีน้ำหนักหนักกว่าจะจมนั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทำระเบิดลาวากันดีกว่าค่ะ ใส่เม็ดฟู่ลงไปเลย แต่การใส่นี้ควรให้ผู้ปกครองเป็นคนใส่ให้นะคะ ว้าว ระเบิดแล้วค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร ก็เพราะเม็ดฟู่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก๊าซมีน้ำหนักเบากว่าน้ำและน้ำมัน จึงทำให้ดันตัวลอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ รู้หรือไม่ ทฤษฎีเรื่องแรงลอยตัวที่อาร์คิมิเดสคิด เขาได้มีการพิสูจน์และทดลองจริงด้วยตัวเอง จนทำให้เขาค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมาย จนได้ชื่อว่า บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ปฏิบัติค่ะ การทดลองลงมือปฏิบัติและการช่างสังเกตสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ สามารถพัฒนาอัจฉริยภาพของลูกน้อยได้ค่ะ
อู้เหมือนลาวาเลย
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้คือ ช่วงอายุ สี่ถึงสิบสอง ปี เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สมองจะมีพัฒนาการ ด้านการเรียนรู้จดจำ ด้านภาษาและด้านอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว เราจึงควรส่งเสริมศักยภาพของลูกน้อย ด้วยโภชนาการสารอาหารที่ดี และส่งเสริมกิจกรรมเพื่อการพัฒนาสมองอย่างรอบด้านนะคะ สนับสนุนโดยโครงการแบรนด์จูเนียร์ยิม